ทำไมทัวร์อาสาพาไปหลงถึงแพง มันเริ่มจากผม search เข้าไปในช่อง search ครับ พิมพ์ว่าทัวร์อาสาพาไปหลง และคำต่อท้ายที่มันขึ้นมาอันแรกเขียนว่าทัวร์อาสาพาไปหลงทำไมแพง นอยเลยทีนี้ แต่จะมาเล่าให้ฟังครับว่าเริ่มแรกตอนเปิดบริษัททัวร์แล้วก็จัดทริปแรกเนี่ยมันมี2 way เนอะปะในการทำราคาถูกแล้วก็เอา volume เยอะๆเอาคนไปเที่ยวเยอะๆทัวร์ไฟไหม้ทัวร์อะไรว่าไป เราจะเห็นว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีทัวร์ตั้งแต่ราคาถูกมากๆไปจนถึงแพงมากๆใช่ไหมครับมันก็ตามเนื้องานเนาะถ้าราคาถูกเนี่ยโรงแรมก็อาจจะไม่ได้ดีมากก็ตามราคาที่จองไป แล้วก็บางทีอาจจะยังไม่รวมตั๋วเครื่องบินนะครับบางทีอาจจะยังไม่รวมหลายๆอย่าง บางทีไม่รวมมื้ออาหาร ไม่รวมค่ากิจกรรม ค่าเข้าสถานที่ก็ต้องเช็คให้ดีครับบางทีเราจะต้องทิปไกด์ที่เขาบังคับอะในการไปบังคับทิปไกด์ขั้นต่ำเท่าไหร่คนขับรถเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งทัวร์อาสาพาไปหลงเราไม่อยากทำแบบนั้นน่ะซึ่งผมทำรายการมานาน 8 ปีเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราจะพาคนไปเที่ยวทั้งทีเราอยากให้เขามีความสุขที่สุด ได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกการทำทัวร์ราคาสูงครับซึ่งไปกับอาสาพาไปหลงนะจาก feedback ของลูกทัวร์เนี่ยเขาบอกว่าไม่เคยเจอทัวร์ไหนที่ใจถึงขนาดนี้ ซึ่งดีใจมากๆนะบางคนบอกว่าไม่กล้าที่จะใช้ทัวร์ราคาถูกอีกเลย บางคนจองต่อเนื่องกัน3ทริปติดๆครับกลับจากทริปแรกจองทริปที่2กลับจากทริปที่2จองทริปที่3แล้วมันทำให้เรา fulfill นึกออกไหมเป็นเพราะว่าเราจัดให้ดีที่สุดนะบินดี กินดี อยู่ดี ไม่ตุกติกไว้ใจได้ ทีมงานคุณภาพ มีตากล้องมืออาชีพไปถ่ายรูปให้ บางประเทศทานอาหารยากเนี่ยเราถึงขนาดเอาแม่ครัวไปทำอาหารให้เลยนะ มีทริปหนึ่งเลลาดักเนี่ยมันเป็นอาหารอินเดียเหนือ ซึ่งมันทานยากบางคนทานไม่ได้เงี้ยเขาส่งรูปมาในกลุ่มแม่ครัวทำน้ำพริกกะปิ <laughs> ทำน้ำพริกกะปิอยู่บนฮิมาลัยผมตกใจเลย แล้วก็ดูแลดีจนที่ทุกทริปเนี่ยผมไม่เคยได้รับ feedback ที่ไม่ดีเลยแล้วพาคนไปเที่ยวมาเป็นร้อยแล้ว อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเราทำธุรกิจผมคิดว่าควรจะทำให้แฟร์ที่สุดครับแฟร์กับคนที่เขาไว้ใจให้เราพาไปเที่ยวเนาะเขาได้รับประสบการณ์ดีๆไปโอเค บริษัทเราต้องได้กำไร และอีกอย่างหนึ่งทีมงานที่เราทำงานด้วยเนี่ยทุกคนจะต้องไม่ถูกบีบคอ บางทัวร์ที่คุณเห็นว่ามันถูกมากๆอ่ะอันนี้ความลับทางราชการเลยนะก็คือไกด์บางครั้งไม่ได้ค่าตัวครับก็รอค่าทริปจากทุกคนเนี่ยซึ่งการที่มันมีอะไรสักอย่างไม่แฟร์นะครับมันก็ทำให้การที่ดูแลเนี่ยอาจจะมีบางกำแพงอะไรบางอย่างมากั้นเนาะทัวร์เราพยายามทำให้แฟร์ที่สุด แล้วก็ดูแลทุกคนด้วยใจครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทัวร์ของเรา research ทุกครั้งโดยผมว่านไฉเอง อย่างจอร์เจียอย่างเงี้ยครับผมถึงขนาดบินไปดูโรงแรมด้วยตัวเองนะแล้วก็เปลี่ยนโรงแรมหน้างานเลยเพราะว่าบางโรงแรมที่เราเห็นในรูปอะครับมันไม่ตรงปก เราต้องรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี เพราะฉะนั้นการที่เราจะพาคนไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งอะเราคิดว่าเขาเป็นญาติเราอะถ้าเราไม่ชอบเราจะให้เขาชอบได้ยังไงครับนี่แหละก็คงเป็นเหตุผลที่ทำไมเรา search มาแล้วก็เห็นว่าทำไมทัวร์อาสาพาไปหลงราคาสูงใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดมาเที่ยวด้วยกันสักครั้งหนึ่งเนี่ยคุณจะเปลี่ยนความคิดกลายเป็นคำว่าทัวร์อาสาพาไปหลงทัวร์ที่ใจถึงที่สุด ดูแลดีที่สุด และราคาสมเหตุสมผลที่สุดครับ